อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้ต่อเนื่องไม่ต้องลงทะเบียนจริงหรือไม่ฟังในคลิป สวัสดีคะ่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะมาพบกันในวันที่20ทธันวาคม2560ช่นเคยคะ่ะทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธทิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะมีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าบัตรคนจนที่เราใช้สิทธิ์จะหมดเมื่อไหร่เดือนมก,การาคมจะยังได้รับเงินซื้อของ200-300บาทหรือไม่และจะเริ่มใช้งานในบัตรประชาชนเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆใ,ในทุกๆวันด้วยนะคะ เงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะที่ได้2 0 0ถึง300บาทที่ใช้รูดซื้อสินค้ายังใช้ได้อยู่นะคะสามารถใช้ได้เรื่อยๆจนกว่ารัฐบาลจะประกาศรายชื่อคนที่ได้รับสิทธิ์รอบใหม่ถ้าหากว่ารัฐบาลประกาศว่าคนที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วได้สิทธิ์ต่อเนื่องรัฐบาลจะประกาศอีกทีว่าบัตรคนจนที่คุณได้ใช้อยู่เนี่ยจะหมดอายุเมื่อไหร่ถ้าหากคุณ ได้รับสิทธิ์ต่อจะได้รับเงินเข้าบัตรประชาชนณนะวันที่รัฐบาลประกาศทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่เดือนหน้ายังใช้ได้อยู่นะคะจนกว่ารัฐบาลจะประกาศวันหมดอายุนั่นเองค่ะเบื้องต้นเงินที่จะได้700-800ถึง800บาทเนี่ยซึ่งพ่อแม่พี่น้องได้รับสิทธิ์กันหมดแล้วนะคะและ1มกราคม2 5 6 5ถ้ายังไม่มีประกาศอะไรเพิ่มเติมจะได้200-300ถึง300บาทจะมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยววันที่21นี้รู้ผลแน่นอนค่ะ แต่ข่าวบางๆมานะคะว่าอาจจะมีการเติมเงินเพิ่มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มคนละครึ่ง ซึ่งข่าวสารนี้จะเป็นจริงหรือไม่เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีในวันที่21ธันวาคม2564นีนี้ค่ะและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆใ,ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ